โอ้โห มีชื่ออังกฤษขึ้นต้นด้วยเหรอเพื่อน นักกระบี่ลิลลี่กำลังจะนักกระบี่ลิลลี่ใกล้เวลสิบแล้วนะ ผมเล่นกระบี่ลิลลี่ถึงเวลสิบจะดีที่สุด เมื่อกระบี่ลิลลี่ถึงเวลสิบความหาปลามันมาเกิดขึ้น โอเคผมจะไปละ
The cat is on site.
ห้องอาหารมี อี พี แต่ผมคิดว่า บอทเขาไม่ไปอ่ะ ผมว่าเขาจะไปเอาห้องอาหารแหละ ตรงนั้นมีพีนะ โอ้ ตรงนี้ก็มีแมวด้วย คือแมวส่วนมากแล้วมักจะวาง ถ้าแมวเจอชีสหรือเจอรูหนูบางทีแมวก็จะไปนะ ส่วนมากแล้วแมวเขานั้นจะไล่ตัวที่มี อี พี เป็นซะส่วนใหญ่นะ เพราะส่วนใหญ่แล้วหนูที่มี อี พี แมวมักจะไล่บ่อยมากที่สุด ผมก็มี อี พี นะ มีสองก้อนซะด้วย คือ อี พี ก้อนสุดท้ายเนี่ยผมแทบจะไม่รู้เลยว่ามันอยู่ไหนอะ คือปกติแล้ว อี พี ก้อนสุดท้ายอะมันมักจะอยู่ห้องนอนเว้ย แต่ผมออกมาห้องนอนผมไม่เจออะไรเลยอะ เพราะฉะนั้นเอาไปสี่ก้อนพอ หนูหุ่นยนต์หนูดื่มนม ได้
Move out and grab the cheese.
อ่ะผมเก็บซ่อนกายไว้ก่อน ซ่อนกายคือของจำเป็นถ้าผมทิ้งมันไปผมจะตายแน่ โอ๊ย มันกระโดดยากจังเลย อ๋อ นั่นเหยียบกระดักเลย ผมขี้เกียจเสียเวลาเดินอ่ะ ฮะ อ้าว อ้าว มาหาผมเหรอเนี่ย ผมไม่รู้อ่ะ ผมคิดว่ามันไม่ได้มาหาผมอ่ะ มันมาหาผม ว้าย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  ไอ้ วู้ จ้ะ จ้ะ ว้าย โอ้ โอ้ no โอ้ no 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 จะสลบแล้ว
A wedge of cheese.
จะสลบแล้ว ขอกินอาหารหน่อย โห แมวปลาน้ำแข็งมาเลยเนี่ย
A wedge of
โอ้ ปลามันระเบิดมาด้วย เอ้า ว่ายมันล่องหนแล้ว ว่าย เอามันเอาผมเฉยเลย กำ ถ้าเกิดแมวไล่ตามเราแบบนี้คือแบบเราโอกาสตายสูง แต่ถ้าแมวไม่ไล่ตามเราเนี่ยโอกาสตายมันก็น้อยมาก เออเอายาแดงมานี่เลย ยาแดงเนี่ยของผม อืม แมวไม่ต้องกินนะ <laughs> แมวไม่ต้องกินเรากินเอง แมวไม่ต้องกินหรอก โอ้โอ เอาไว้ เยี่ยม งงไปเดก็งงไปเดก็งงไปเดเอ้า น้ำยาหายไปไหนวะ งงไปเดงงไปเดว่าน้ำยาหายไปไหนอ่ะ วาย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 แย่งทันครับ แย่งทัน งั้นชิดต่อดีกว่า ป้องกันไว้ Crack the most stop my scale โอ้ย นั่นเพื่อนโดนเลยเอา เออ เพื่อนเอ้ย นำ แมวชั่ว อ้าว น้ำแข็ง นำ อืม เอ้า สวย
Nice one.
อืม ลองผลกำลังจะหมด นี่เนี่ย ว้าว ยืน